สวัสดีครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนะครับเราทำการทดลอง ยิงธนูโบราณไปแล้วนะครับโดยใช้ ชิ้นเนื้อหมูชิ้นนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย ซี่โครงแล้วก็หมูสามชั้นนะครับวันนี้นะฮะเพื่อ ใช้ประโยชน์สูงสุดจากหมูชิ้นนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชม ไปทำเมนูจำถิ่นของทางภาคใต้นะครับส่วนจะเป็นเมนูอะไรนั้น เชิญตามผมมาดูได้เลยครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม มาจากรายการพิสูจน์ ทราบนะครับ วันนี้จะ มาให้ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่ออ้วนครับ
พี่อ้วน
น้องบัวค่ะ
น้องบัวนะครับเป็นลูกสาวนะฮะ
ใช่ครับ
ครับนะจะ มาทำเมนู อะไรยังไม่ทราบนะครับนะฮะแต่ทราบว่าเป็นเมนูยอดนิยมทางภาคใต้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับพอจะบอกได้ไหมครับว่าเป็นเมนูอะไรครับ
ก็จะเป็นเมนูเกี่ยวกับของต้มซี่โครงหมูใบชะมวง
ต้มซี่โครงหมูใบชะมวง
ครับผม
ใช่ไหมครับผม
ใบซี่โครงหมูใบชะมวงนี่ใบชะมวงก็จะเป็นการแก้ความดันแก้ เบาหวาน
อ๋อเป็นสมุนไพรด้วย
เป็นสมุนไพรในตัวครับ
ก็ปรุง
ถ้าใส่มากก็เป็นผัก
ปรุงอาหารได้ด้วย
ครับจะเป็นการปรุงอาหารไปในตัว
ฮะอย่างวัตถุดิบเนี่ยมีมีอะไรบ้างครับวัตถุดิบ
วัตถุดิบที่ว่าเป็นหลักก็เลยก็คือตัวชูโรงก็คือ ซี่โครงหมูจะเป็นซี่โครงหมูอ่อนหรือแก่ก็ได้แต่ถ้าแก่ก็จะหวานแต่ที่ถ้าซี่โครงหมูอ่อนนี่ก็จะกินกระดูกอ่อนไปด้วยแล้วต่อมาก็คือ
เอ๊ะ ครับผม
ใบชะมวงครับ
ใบชะมวง
ใบชะมวงนี่เอา
ฮะ
กลางๆนะครับ
เอากลางๆอ่ะอันนี้ยังถือว่าแก่ยังฮะ
ใบใบแก่นี่เราจะไม่ใช้ อย่างอันนี้ถือไม่ยังไม่แก่นะครับถ้าเป็นใบอ่อน
อ๋อ
เวลาต้มแล้วมันก็จะ ละลายไปเลยครับป่นแล้วก็จะจะไม่อร่อยจะไม่ได้กินเนื้อของใบชะมวงนะครับ
อ๋อ อันนี้กำลังดีไหมฮะพี่อ้วนฮะ
ครับอันนี้นะครับกำลังดีนะครับ
ครับผม
ครับ แล้วก็อีกส่วนผสมหนึ่งก็คือ หอมแดงกับกระเทียม
ครับผม
ก็แค่มาแค่บุนะครับไม่ไม่ต้องตำให้จนเละเกินเกินไปแล้วก็มีส่วนผสมของเกลือ
ครับ อ๋อเกลือนี่เป็นผลึกเลย
เกลือเกลือ
<laughs> ครับผม
เป็นก็เป็นเกลือของเกลือเกลือทะเลนะครับ
ครับผม
แล้วก็
น้ำตาล
น้ำตาลนิดหน่อยครับ
ฮะ
เหตุผลที่ใช้เกลือนี่ก็คือเราไม่ต้องการให้กลิ่นของน้ำปลานะครับมาตัดกลิ่นของใบชะมวง
ครับก็ส่วนนี้ก็เป็นกระทะที่วอร์มไปแล้ว
ใช่ครับอันนี้ก็เดี๋ยวเรารอเตรียมเพราะว่าเดี๋ยวหมูนี่จะจะช้าหน่อย
ครับวันนี้ก็ใกล้เวลาที่จะรับประทานอาหารเข้ามาทุกที
ครับ
ครับขั้นตอนแรกเริ่มยังไงดีครับ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็เดี๋ยวจะทำการเลาะซี่โครงหมูนะครับออกจาก หนังหมูออกจากสามชั้นแล้วจะสับแล้วก็จะลงปรุงรสครับแล้วใบชะมวงนี่จะเป็น
อ๋อ
โอกาสต่อไป
ครับผมตอนนี้
ถ้าใส่รวมพร้อมกันจะเละครับ
ขั้นตอนต่อไปก็เป็นขั้นตอนแร่แร่เนื้อหมูอ้าวครับเชิญนะครับ
ของการแล่ครับ ครับ
โอ้โหปังตอนี่ปังตอคู่เลยใช่ไหมฮะเนี่ย
<laughs>
อ๋อคมดีไหมฮะปังตอ
โอเคครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับนะฮะ พี่อ้วนกับลูกสาวนะครับก็จะช่วยกัน แล่หมูนะครับอ่าจะเอาเฉพาะซี่โครง แล่อย่างชำนาญเลยนะฮะ พอดีสามขานี่ก็ ยึดพอดีนะครับเลยเลยเลยแล่สะดวก <laughs> ดูการแล่ซี่โครงนะครับการแล่ซี่โครง โอ้ปังตอก็คมใช้ได้นะครับ จะมีเนื้อติดด้วยก็ใส่ไปด้วยกันเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
ดูครับคุณผู้ชมดูครับขนาดของ ของเอ่อซี่โครงจะจะเป็นคู่ใช่ไหมพี่เป็นเป็นคู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
เป็นคู่จะพอดีนะครับ โอ้โหชำนาญมากเลยครับ ช่วงช่วงมันต่อกัน สองต่อกัน ครับพี่อ้วนครับหลังจากหั่นซี่โครงหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระเทียมกับหอมก็ทำบุบๆเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คือ
ก็คือใส่ใส่ได้เลยแล้วก็ใส่ไปพร้อมกับหมูเลย เพราะว่า
ใส่ไปพร้อมๆกันเลย
ใช่ครับใส่พร้อมๆไปเลยครับไม่ไม่
เอา ครับผมจะใส่อะไรก่อนครับ
จะใส่กับ กระเทียมกับ หอมหอมแดงที่บุบไปแล้วเนี่ยจะใส่ไปทีเดียวพร้อมกันเลยครับแล้วก็ตามด้วยหมู
ครับผมครับครับ ฮะ น้ำก็ไม่เดือดมากกำลังพอ เดือดเป็นตาปลานะพี่
ครับ
เดือดเป็นตาปลา เหมือนตาปลาซิวพอดี นังเดือดแบบนุ่มๆนะครับ นะครับใส่ลงไปแล้วครับโอ้โห พอดีกับกระทะเลยนะครับก็จะใช้กระบวยนะครับ เป็นอุปกรณ์การทำครัวหรือคนนะครับ
เดี๋ยวก็รอให้ให้เดือดอีกพักนึงครับพอเดือดปั๊บพอเราช้อนฟองออกแล้วเนี่ยน้ำ
เดือดสักพัก
น้ำต้มเนี่ยจะใส แต่ถ้าเรา ทำไปด้วยแล้วเราคนไปด้วยแล้วถ้าฟองแตกเนี่ยจะให้ทำจะเกิดให้น้ำขุ่น แล้วก็จะไม่น่าทานครับ
ครับผม ครับตอนนี้ก็รอให้ฟองแตกแล้วก็รอตักออก
ใช่ครับ
ครับผมขั้นตอนต่อไปเราไปทำอะไรต่อครับ
ขั้นตอนต่อไปก็รอเดือดแล้วก็ช้อนฟองออกแล้วก็ปรุงได้เลยครับ
一百九开兰罗兰夫皮奔啦，百九。
ต่อไปนี้ก็นะครับจะเป็นการช้อนฟองออก
ครับผม
การช้อนฟองเนี่ยเราเราจะไม่คนจนกว่าถ้าฟองแตกเนี่ยจะทำให้น้ำขุ่นแล้วจะไม่น่ารับประทานครับ
อ๋อครับผม
น้ำซุปนี่ครับจะไม่ใส
อ๋อ
ครับเราถึงต้องช้อนฟองออกให้หมดนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะให้ให้น้ำฟดน้ำซุปเนี่ย
ใส
ใส
แล้วก็ดู
แล้วก็
น่ากิน
ดูว่าน่ารับประทานขึ้นนะครับ
อ๋อครับผมครับผม ครับตอนนี้ก็ประมาณสิบห้านาทีแล้วครับพี่อ้วนตั้งแต่เอาหมูลง
ครับ
กระทั่งตักฟองออกตอนนี้สิบห้านาทีขั้นตอนต่อไปก็คือ
เด็ดใบชะมวงใส่เลยครับ
เด็ดใบชะมวง
ครับ
งั้นก็ผมขอชมฝีมือการเด็ดใบชะมวงของพี่อ้วนหน่อยนะครับ <laughs> เอาลง
การเด็ดใบชะมวงเนี่ยครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาลงเป็นก้านเลยเปล่าครับเนี่ย
<laughs> เอาการเด็ดใบชะมวงเนี่ยครับคือบางคนก็บอกว่าทำไมไม่ไม่เด็ดเป็นใบเลย
ครับผม
บอกถ้าเราเด็ดเป็นใบปั๊บเนี่ยมันจะมีก้านอยู่ก้านเนี่ยมันก็จะเป็นเสี้ยนเวลาเราทานไปแล้วเราต้องเอาออกครับเพราะเราเคี้ยวไม่หมดเพราะฉะนั้นเวลาเราทำก็ใช้แค่สองนิ้วเนี่ยครับเสียบ
ครับ อ่าคุณผู้ชมดูครับดูฮะ
เสียบแล้วก็ ดึงอย่างนี้ครับเนี่ย
สองนิ้วครับใช้สองนิ้ว
ใบหนึ่งก็จะแยกออกเป็นสองใบแบบนี้นะครับ
ฮะนะใช้นิ้วชี้ฉีกอ่าดูดูอีกทีครับดูอีกทีครับดูเนี่ย
ครับใช้แค่อันนี้นะครับ อย่างนี้นะครับใช้นิ้วเข้าไปอย่างนี้ครับ
นะฮะเนี่ยฮะ พี่อ้วนเชฟระดับเหลาแล้วครับนะฮะดูครับดู
เนี่ยครับออกมาก็จะเป็นสองใบ
ครับ ครับนี่เป็นเทคนิค
แต่ถ้าฉีก
ฮะ
ฉีกใบใหญ่เลยเนี่ยมันจะเป็นเป็นก้านแบบนี้แล้วมันจะเป็นเสี้ยน
ครับ
แทนที่ว่าเราจะทานได้ทั้งหมดมันก็จะทานได้ไม่หมด
ก็จะทำให้เรารำคาญ
ครับ ครับผม
<laughs> ครับผมผู้ช่วยช่วยด้วยนะครับ นี่ก็เป็นความรู้นะครับจากพี่อ้วนนะครับนะฮะว่าเทคนิคการ เด็ดใบชะมวงแล้วให้กินอร่อยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ครับผม
แต่มีเคล็ดลับอยู่หน่อยนึงครับ ถ้าเป็น ใบปลายยอดนะครับใบที่อ่อนมากๆนี่ครับ
ครับผม
อย่างถ้าถ้าเป็นใบอ่อนมากๆเนี่ยใส่แล้วจะเละ
มี มีมีใบอ่อนไหมฮะ
ใบอ่อนเนี่ยเนี่ยครับนี่ขาวๆอย่างนี้ใช้ได้ครับนี่
มีใบอ่อนไหมฮะ อ๋อใบอ่อน
อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นใบอ่อนแบบเนี้ย
ครับผม
ถ้าใส่แล้วถ้าต้มนานๆแล้วก็จะเละ พอเละเสร็จแล้วพอ
ครับผม
เราพอ น้ำต้มซุปนี่เย็นปั๊บมันก็จะเป็น เป็นน้ำข้นจะเป็นเมือก
ครับ จะจะเป็นคล้ายๆขี้เหล็กไหมพี่
ใช่ครับ จะเป็นไข่ไข่นะครับ จะเป็นไข่
<laughs> ครับ งั้นก็ใบกลางก็จะพอดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ใบชะมวงพี่อ้วนนี่มันวาววับน่าทานมากเลยนะครับ มันวาวสมบูรณ์มากเลยครับคุณผู้ชมครับ ใบชะมวง ผมผมขอร่วม
ได้ครับได้ครับ
วงด้วยได้ไหมฮะ ผมจะได้เป็นด้วย อ่าอย่างนี้นะหนู <laughs> ถ้าแก่กว่านี้ก็จะไม่ใช้ใช่ไหมพี่อ้วน
ค่ะใช่ค่ะ
แก่กว่านี้จะไม่ใช้ครับเพราะเวลาเวลาเรา
ไม่เพราะไม่อร่อย
ทานกันแล้วมันจะเป็นเสี้ยนครับ เหมือนกับที่เราจะกินเมี่ยงอะเราแบบเราจะกินเมี่ยงคำ
อ่าเป็นเป็นเสี้ยน ก้างมัน กรณีใส่ใบชะมวงเนี่ย มีสูตรไหมครับว่าจะใส่มากใส่น้อยยังไงอย่างอย่างหมูเราวันนี้ก็ประมาณ ห้าโลใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับจะใส่มากใส่น้อยเพียงใดมีมีสูตรลับไหมฮะ
ไม่ไม่มีสูตรครับเรื่องนี้แต่คือพอเราใส่ไปปกติถ้าเราใส่เยอะนะครับ
<laughs>
เราก็กินจะกินเหมือนกับเป็นผักเหมือนกับเราต้มผักกาดดองเพราะว่า
อ๋อครับผม
ใบชะมวงเนี่ยมันก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านอยู่แล้ว
ครับ
ที่ช่วยความดันลดเบาหวาน
ครับอย่างเมนูวันนี้ก็พี่อ้วนก็เน้นเรื่อง
ครับ เน้นเรื่องใบคือเน้นเน้นเอาใบใส่เยอะเพื่อที่ให้เป็นผัก
ใส่ผัก ครับผม
เราไม่ใช่ว่าเน้นของซี่โครงหมูอย่างเดียวนะครับ เราเน้นสมุนไพรเพื่อการรักษาร่างกายด้วย
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเรากินเพราะว่าจะอร่อยอย่างเดียว
ครับ
เรากินต้องให้มันเป็นเป็นยา
ครับโอเคครับแล้วขั้นตอนต่อไปครับ
ครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะปรุงนะครับปรุงก็เป็นการใส่ นี่ครับเกลือ
อ๋อ
เกลือนี้เป็นเป็นเกลือทะเลนะครับเกลือทะเลนี่เราใส่เกลือเพื่อที่ว่าเราไม่ใช้น้ำปลาถ้าใช้น้ำปลาเนี่ยกลิ่นของน้ำปลาจะมากลบไปกลิ่นของใบชะมวงหมดนะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
แล้วก็พอพอประมาณนะครับ แล้วก็เราก็ชิมดูว่าถ้าใครชอบ ชอบเค็มหรือว่าชอบหวานนะครับ
อ่า อ่า นี่เป็นเทคนิคของพี่อ้วนอีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากเทคนิคการใส่ผักมากผักน้อยแล้วเนี่ยก็ ใช้น้ำปลาขออภัยครับเป็นการใช้เกลือนะฮะไม่ใช้น้ำปลานะครับ
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ใช้นี้แทนผงชูรส
ครับแล้วก็ใช้แทนผงชูรสก็ไม่มากใช่ไหมฮะเป็นน้ำตาลทรายนะครับผม ก็ใส่พอประมาณ
ก็ที่ใส่น้ำตาลนี่คือเป็นการแก้เลี่ยนนะครับ
แค่เลี่ยนครับผม
แก้เลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็ รอพอน้ำงวดอีกสักพักหนึ่งก็ใช้ได้แล้วครับเพราะตอนนี้หมูเริ่มร่อนแล้วครับ
ครับผม ตอนนี้หมูร่มดูดูดูยังไงครับพี่อ้วนฮะ
ที่หมูเริ่มร่อนนะครับเพราะว่าเราใช้ใช้ไฟกลางนะครับพอไฟกลางปั๊บนี่ครับ เราเดี๋ยวจะให้ดูของ
จะจะดูยังไงครับถึงจะรู้ว่ามันเริ่มร่อนฮะ
เนื้อเนื้อหมูนะครับ นะครับดูจากเนื้อหมูเนี่ยครับเนื้อหมูกับกระดูกหมูจะหดจากกัน
มันจะ อ๋อจะหดเข้าไปฮะ
ถ้าเริ่มเริ่มครับแล้วเราพอเริ่มจะหดปั๊บเนี่ยแต่นี้
อ๋อ
น้ำนี่เข้าในหมูแล้วหมูนี่เริ่มร่อนแล้วครับเรา
แสดงว่าเข้าเนื้อ
ใช่ครับเข้าเนื้อหมูแล้วก็ถ้าหมูเนื้อหดจากกระดูก เวลาเราทานปั๊บเนี่ยจะแกะร่อนออกจากเนื้อหมูง่ายเนื้อหมูจะไม่ติดกับกระดูก
ครับผมครับโอ้โห ผมชักจะน้ำลายไหลแล้วครับเนี่ย
เยี่ยมจริงๆอร่อยมากครับตอนนี้ ใบชะมวงเปรี้ยวนำแล้วครับใช้ได้เลยครับหมูเริ่มร่อนแล้วครับ
ครับตอนนี้ก็ต้มได้ที่แล้วก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับพี่
หนึ่งชั่วโมงครับ
ก็ เป็นการชิมนะครับผมผมจะชิมน้ำ ต้มก่อนนะครับ กลมกล่อมครับ กลมกล่อมอร่อยครับ ต่อไปก็จะเป็นการชิมใบ นะครับใบชะมวงนะครับ ก็กินเป็นผักไปด้วยเลย
ใช่ครับ
ใบชะมวง เปรี้ยวนิ่มเป็นเอกลักษณ์ครับผม ไม่เปรี้ยวมากเปรี้ยวนุ่มๆนะครับ ต่อไป เป็นการชิม ซี่โครงหมูนะครับ โครงหมูก็จะกินไปพร้อมกับ ใบชะมวงเลยนะครับถึงจะได้ชื่อว่าต้มใบชะมวง แบบนี้นะครับ สดน้ำตามรสชาติ อร่อยกลมกล่อมดีครับ อร่อยมากครับผม ขออีกคำ
เอานะทำอะไรกันครับเนี่ยวันเนี้ย
อ๋อทำ ต้มซี่โครงหมูใบชะมวง
อ๋อกินด้วยได้ไหมอะพอดีกำลังหิวเลยอ่ะ
ฮะ เอาได้ดินี่กำลังร้อนๆเลยเนี่ย
ครับ จัดมาหนึ่งเป๊กครับอุ้ยไม่ใช่ หนึ่งจอกอุ้ยไม่ใช่
อ่ะ หนึ่งหนึ่งถ้วยนะ
ครับ
อ่ะกินเลยนะ
ครับ
อ่ะกินเลย อ่ะไปกินเลยกินเลย กินเลยกินเลยนั่นน่ะอร่อยที่สุดที่นั้นน่ะ
ครับ
น้ำด้วยน้ำด้วย
อุ้ยร้อน
ครับ ต้มซี่โครงหมู ใบชะมวงนะครับเมนูเย็นวันนี้ของพี่อ้วนนะครับอร่อยกลมกล่อมมากๆนะครับผมทางรายการก็ต้องขอ ขอบคุณพี่อ้วนนะครับที่เป็นกุ๊กใหญ่ทำให้เราได้รับประทานครับขอบคุณมากครับผม
ครับผมครับ ยินดีครับ
ครับแล้วก็ผู้ช่วยนะครับน้องบัวนะครับแล้วก็ น้องปอยนะครับที่ช่วยชิมส่งท้ายนะครับผม อ่าแล้วก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรายการพิสูจน์ทราบ